Revo เข้าใหม่สภาพนางฟ้า ไมล์วิ่งเพียง สองหมื่นสี่พัน โล เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเปรี้ยวอีกแล้วนะคะ ที่อาระยะยนตรกิจสาขาอุบลแยกนาเมืองนะคะ วันนี้เปรี้ยวมาพร้อมกับเจ้าคันนี้เลยนะคะ Toyota Revo สองจุดสี่ E PRERUNNER ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มชมในส่วนของด้านหน้ากันเลยค่ะ เริ่มกันที่กระจังหน้านะคะ คันนี้กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ ถัดมาด้านข้างจะเป็นในส่วนของไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector ฮาโลเจนนะคะตรงนี้ แล้วก็จะมีเป็นไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ มาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคะ ล้อนะคะ ล้อจะเป็นล้ออลลอยเดิมจากโรงงานขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ตรงนี้ ถัดขึ้นมาดูตรงกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังของตัวรถกันเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ไฟท้ายนะคะ ครอบด้วยโครเมียมเพิ่มความทันสมัยมากขึ้นนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภายในห้องโดยสารของเจ้าคันนี้กันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ภายในห้องโดยสารของเจ้า Revo คันนี้แล้วนะคะ มาเริ่มดูในส่วนแรกกันเลยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ มีปุ่มปรับโหมด มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง รับสายวางสายนะคะ อยู่ทางฝั่งด้านซ้ายมือของคนขับนะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของเครื่องเล่นนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องเล่นชุดเครื่องเสียงเดิมจากโรงงานนะคะ รองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี มาให้นะคะ ตรงนี้ ถัดลงมาด้านล่างดูในส่วนของ แอร์ แอร์จะเป็นแอร์ระบบแมนนวลนะคะ มือหมุนปรับใช้งานง่าย แล้วก็คันนี้นะคะจะมีปุ่มปรับโหมดเป็น Eco Mode Power Mode ให้ตรงนี้ด้วยนะคะ ด้านข้างสองปุ่มค่ะ คันนี้นะคะมาในระบบเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ พร้อมกับระบบรักษาความปลอดภัยถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ และพิเศษสุดๆสำหรับเจ้าคันนี้เลยนะคะ ไมล์วิ่งเพียงแค่ สองหมื่นสี่พัน กว่าโลเท่านั้นเองค่ะ ถือว่าใช้งานน้อยมากๆ เดี๋ยวเราไปชมภายในห้องเครื่องของเจ้าคันนี้กันต่อเลยค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นภายในห้องเครื่องของเจ้า Revo คันนี้นะคะ คันนี้นะคะมาในเครื่องยนต์ดีเซล สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าค่ะ มาดูในส่วนของน็อต น็อตนะคะเดิมๆจากโรงงานไม่มีขยับเลยนะคะ คานก็ยังเดิมๆนะคะ เพจ ตัวเดิมจากโรงงานเลย บอกได้เลยว่าเครื่องสดใหม่มากๆเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นและราคาค่าตัวของเจ้าคันนี้กันเลยค่ะ ค่ะสำหรับ Revo คันนี้นะคะ เปรี้ยวตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถไม่มีค่าใช้จ่าย พร้อมโปรแถมวัว หนึ่ง ตัวมูลค่า สองหมื่น บาท หรือลูกค้าจะเลือกรับเป็นล้อแม็กยางใหม่ก็ได้ค่ะ แถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง พร้อมรับประกันเครื่องและเกียร์นาน หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่น โลสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ของเปรี้ยวโดยตรงได้ตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่าง หรือจะติดต่อได้ที่แฟนเพจรถมือสองอาระยะยนตรกิจสำหรับวันนี้เปรี้ยวต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ